ถ้าแขก complain มาเนี่ยแม้แต่นิดเดียวเนี่ย จะหักเงินเดือนแก
ได้ค่ะคุณอาย
คิดจะอ่อยท่านประธานสินะ เป็นแม่บ้านไม่เจียมตัว เอาเวลาไปอ่อยผู้ชาย ไม่ทำหรองานอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิลุง
เอ้า
ทำไมวันนี้มางานช้ายังไง นี่ก็ใกล้เวลาจะเปิดร้านแล้วนะ
พอดีว่าลุงอ่ะไปธุระมาแหมพี่เบนตัวเองก็ช้าเหมือนกันแหละ
อืมช้าอะไรพี่มาตั้งนานแล้วพี่อยู่กะเช้า เนี่ยหิวกาแฟเลยแวะมาซื้อกาแฟหน่อยอ่ะ ไปขึ้นรถไปกับพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไม่เอาอ่ะเกรงใจ เนี่ยใกล้ๆแค่นี้เองเดินเองก็ได้
ไม่ต้องเกรงใจขึ้นมาเหอะแดดก็ร้อนเหงื่อออกเดี๋ยวไม่สวยนะ
จริงด้วย
อืม
งั้นไม่เกรงใจแล้วนะ
อืม
ไป ไปเลย
ไป
โอ้ยปั่นดีๆนะ
ถึงแล้ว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 
ถึงแล้วแต่ปั่นดีๆหน่อยดู
นี่
โอ้ย
ถึงแล้ว
โอ้ยเสียงตายนะเนี่ย
ขับเก่งอยู่แล้วบอกแล้วรถมันแรง
โธ่
ขับทุกวันอยู่แล้ว
อุ๊ยคุณอายสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องมาสวัสดีอะไรเลย มัวแต่สวีทหวานกันอยู่นั่นแหละนี่มันกี่โมงแล้ว
นี่ยังไม่ถึงเวลาเข้างานของลุงเลยนะครับเดี๋ยวตั้ง10 นาทีอ่ะ
นี่แกไม่ต้องมาเถียงแทนมันเลย เข้างานก่อนเวลาเนี่ย กลัวเสียเปรียบบริษัทนะหรือไง มันจะตายได้ไงฮะ นี่ เขาเพราะว่าพวกแกคิดอยู่แบบนี้ไง ถึงได้เป็นได้แค่ยามกับเด็กเสิร์ฟ พวกถ่วงความเจริญ
คุณอายคะ พวกฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ว่าแต่คุณอายมี เรื่องอะไรเร่งด่วนชายหรือเปล่าคะ
แค่นั้นแหละ ให้มันรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้าง จะได้ไม่มีใครมาว่าว่าเป็นพวกไม่มีการศึกษา นี่ยายลุง เดี๋ยววันนี้จะมีแขกมาจัดเลี้ยงที่ห้อง VIP เดี๋ยวแกเนี่ยไปทำความสะอาดที่ห้อง VIP 3ด่วนนะ แล้วก็ดูแลแขกเนี่ยอย่าให้ขาดตกบกพร่อง ถ้าแขกคอมเพลนมาเนี่ยแม้แต่นิดเดียวเนี่ย จะหักเงินเดือนแก
ได้ค่ะคุณอาย
ค่ะก็ไปสิ มายืนบื้อเป็นหมาหงอยอยู่ทำไมล่ะ
ค่ะ
จอกแล้วยังไม่เจียมตัว
ฮัลโหลจ้าน้ำมด มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ยาย ยายเป็นอะไร ได้จ้ะเดี๋ยวลุงจะไปลางานกับผู้จัดการนะคะ ค่ะฝากนะดูแลยายไปก่อนนะลุงจะรีบไป จ้าจ้า ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะคะน้ำมด
เข้ามา
สวัสดีค่ะคุณผู้จัดการ
เข้ามามีอะไร แล้วห้อง VIP 3เนี่ยทำความสะอาดเสร็จแล้วเหรอ
ยังค่ะ
ยังแล้วมาทำไม ไปทำความสะอาดต่อให้เสร็จสิ
คือว่า ยายของฉันไม่สบายหนักมากอะค่ะพอดีว่าจะต้องรีบเข้าห้องผ่าตัด อีกอย่างหนึ่งฉันจะต้องรีบไปเซ็นยินยอมเรื่องผ่าตัดยายนะจ๊ะฉันก็เลยจะมาขอลากับคุณไอซ์กลับบ้านสักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
แล้วตอนนี้ใครดูแลอยู่ล่ะ
ฉันให้น้าข้างบ้านดูแลชั่วคราวอะค่ะ
ก็มีคนดูแลแล้วนี่ แกก็ให้เขาดูไปก่อนสิ หรือไม่ก็จ้างเขาก็ได้ ถ้าเธอกลับไปเนี่ย แล้วเธอจะไปช่วยอะไรเขาได้ฮะ และอีกอย่างเนี่ยนะ ที่ร้านเนี่ยก็ยิ่งคนน้อยอยู่ อีก2 คนก็ป่วย แล้วถ้าเธอลาอีกคนนึงเนี่ย ร้านไม่สกปรกตายเหรอ นี่ ถ้ากลับไปทำงานเนี่ยแหละฉันไม่ให้ลา
คุณอายคะ ฉันขอร้องนะคะฉันต้องรีบไปดูแลยายจริงๆอะค่ะยายฉันต้องรีบเข้าห้องผ่าตัดด่วนอีกอย่างหนึ่งฉันต้องเป็นคนเซ็นยินยอมนะคะคุณอายฉันขอร้องนะคะคุณอายค่ะ
แกนี่มันน่ารำคาญจริงๆเลย ฉันไม่ลา แค่เซ็นผ่าตัดเนี่ย ใครก็เซ็นได้ ไร้สาระ กลับไปทำงานต่อได้ละ
คุณอายคะฉันไหว้แล้วค่ะให้ฉันลาเถอะนะคะคุณอาย
นี่ ถ้าแกอยากลามากใช่ไหม ได้ งั้นแกก็ลาออกไปเลย แต่แกอย่าหวังนะ ว่าจะได้เงินเดือนแม้แต่บาทเดียว เพราะว่าแกทำงานไม่ครบกำหนด ออกไปได้แล้ว น่ารำคาญ
ค่ะ
ลุงเป็นไรเปล่า
เป็นไรหรอกพี่
ร้องไห้ขนาดนี้บอกไม่เป็นไรได้ไงอ่ะ มีอะไรบอกพี่ได้นะหรือ ระบายอะไรให้พี่ฟังก็ได้อ่ะ
คือยายของลุงอ่ะเขาไม่สบายหนักมากเลยอ่ะจะต้องเข้าห้องผ่าตัดด่วน อีกอย่างลุงอ่ะต้องเป็นคนไปเซ็นยินยอม แล้วลุงอยากกลับไปเยี่ยมยายอ่ะพี่ ยายเขาเลี้ยงลุงมา เลี้ยงลุงมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
แล้ว
ก็เหมือนแม่คนหนึ่งของลุงอ่ะ
ลุงทำไมไม่กลับไปหายายอ่ะหรือว่าติดอะไรเปล่า
ลุงก็อยากกลับอ่ะพอดี ลุงไปขอลาหยุดกับผู้จัดการผู้จัดการไม่ให้ลุงลา แถมยังบอกว่าให้ลุงลาออกไปเลยแล้วก็ไม่จ่ายเงินเดือนลุงอ่ะ
เอ้า พี่ว่าแบบนี้มันเกินไหมอะลุง ขนาดเดือดร้อนขนาดนี้ยังไม่ให้ลาอีกอะผู้จัดการเนี่ย
ช่างเขาเถอะพี่เขาจะทำอะไรกับเราก็ได้อะก็เขาเป็นถึงผู้จัดการนี่ เราจะทำอะไรได้เราไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว
งั้นเอางี้ลุง พี่ว่า ลุงกลับบ้านไปหายายดีกว่าเรื่องงานเนี่ยเวลาค่อยหาใหม่ ส่วนยายเนี่ยเรามีแค่คนเดียวนะ
ลุงก็อยากจะกลับ แต่ลุงจะกลับยังไงเงินลุงก็ไม่มี เงินที่เหลืออยู่อ่ะก็ไม่พอค่ารถกลับด้วย
อ่ะ นี่ลุง ถึงพี่จะมีไม่มากนะแต่ก็พอที่จะให้ลุงอะกลับบ้านไปหายายได้นะ อืม
ลุงขอบคุณพี่มากเลยนะ แค่นี้ก็พอค่ารถกลับไปถึงบ้านลุงแล้ว ส่วนเนี้ยลุงคืนให้พี่ไปซื้อข้าวกินนะพี่ เดี๋ยวเสร็จธุระเมื่อไหร่อ่ะลุงจะกลับมาตอบแทนบุญคุณพี่นะพี่เบน
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกลุง พี่ว่าลุงรีบกลับบ้านไปหายายดีกว่าแล้วพี่ก็ ขอยายหายไปไวๆนะ
จ้ะ ขอบคุณมากนะพี่เบน
อืมไปได้แล้ว ต้องร้องไห้แล้ว
ฮัลโหลจ้า อะไรนะ100,000จ้า ได้จ้าเดี๋ยวฉันจะรีบไป
เข้ามา
เออคุณแป๊ะคะ ฉันมีเรื่องจะรบกวนหน่อยอะค่ะ
มีเรื่องอะไรก็ว่ามา
คือลูกฉันไม่สบายค่ะต้องผ่าตัดด่วนฉันก็เลยจะขอลากลับบ้านค่ะ
ว่าแต่คุณจะลากี่วันล่ะ
1 เดือนค่ะ แล้วก็อีกเรื่องฉัน จะขอเบิกเงินล่วงหน้าสัก100,000 บาทอะค่ะ คือ ลูกฉันต้องผ่าตัดด่วน ต้องใช้เงินพอสมควรนะคะคุณแป๊ะ หรือว่าให้ฉันกู้ทางร้านก็ได้นะคะคุณแป๊ะแล้วก็ทยอยหักจากเงินเดือนฉันทุกเดือนได้เลยค่ะ ช่วยฉันหน่อยนะคะ
ด้วยอำนาจที่ผมมีอยู่ในตอนนี้นะผมคงให้คุณลาได้แค่1 อาทิตย์เท่านั้นน่ะ ส่วนเรื่องที่คุณจะลา1 เดือนแล้วก็เงินอีก100,000 บาทผมคงไม่มีอำนาจมากพอขนาดนั้น คุณคงต้องไปคุยกับเจ้าของร้านเองอ่ะ
คุณแป๊ะฉันขอร้องนะคะช่วยฉันหน่อยนะคะ คุณแป๊ะฉันเดือดร้อนจริงๆอะค่ะ
ผมช่วยได้แค่พาคุณไปคุยกับเจ้าของร้านได้เท่านั้นเองแหละครับ ผมช่วยคุณได้เท่านี้จริงๆแต่ว่าเจ้าของร้านเขาเป็นคนจิตใจดี มีน้ำใจผมว่าเขาน่าจะช่วยเหลือคุณได้นะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้พนักงานทำความสะอาดห้อง VIP ทุกห้องเลยครับ สรุปลูกค้ามา500ท่านใช่ไหมครับ ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ไว้วางใจร้านของเรา ขอบคุณครับ
ผมพาคุณอายมาหาท่านประธานแล้วนะครับ
เชิญเข้ามาเลยครับ
คุณอายครับ เชิญครับ
คุณ
ใช่ครับ ผมเองครับที่เคยเป็นยาม ขอบคุณนะครับที่ยังจำกันได้อะ เชิญนั่งก่อนครับ ผมอยากจะถามคุณว่าคุณสบายดีไหม แต่คงไม่ต้องถามแล้วนะครับ เพราะว่าเหมือนคุณบอกผมมาหมดแล้ว คุณแป๊ะเนี่ยเขาแจ้งผมมาว่า ลูกของคุณไม่สบายจะขอลางานเป็นเวลา1 เดือน แล้วก็จะมาขอเบิกเงิน จากทางร้าน100,000 บาทใช่ไหมครับ ผมว่าคุณคงมีเหตุจำเป็นจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ ฉันจำเป็นจริงๆ แล้วก็ ฉันต้องขอโทษกับเรื่องที่ผ่านมาด้วยนะคะ คือ ฉันขอร้องนะคะ ช่วยฉันเถอะนะคะ ถ้าฉันไม่มีเงินก้อนนี้ลูกฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ ฉันขอร้องนะคะ
เอาจริงๆเรื่องเก่าๆเนี่ย ผมลืมไปหมดแล้วนะครับ ผมไม่อยากจะช่วยคุณนะ แต่ผมว่าคุณคง ลองขอแฟนผมดีไหมครับ เขาน่าจะตัดสินใจได้ดีกว่าผมอะครับ
เบนคะ
ครับ
เห็นคุณให้เด็กไปบอกว่าจะมีเพื่อนเก่ามาหานี่คะ
ใช่ครับนี่ครับ
อ้าว คุณผู้จัดการอาย ฉันก็นึกว่าใคร เป็นยังไงมายังไงบ้างคะ ถึงได้มาเป็นเด็กเสิร์ฟร้านของฉันเนี่ย
หลังจากที่คุณออกไปยังไม่ถึงปีอะค่ะ ที่ร้านก็มีปัญหา ร้านก็เลยต้องปิดลง ฉันก็ตกงานนะคะ ด้วยความที่ฉันเนี่ยห่วงภาพพจน์ กว่าฉันจะคิดได้ ฉันก็ไม่มีเงินจะกินแล้วอะค่ะ แล้วอีกอย่าง ชีวิตฉันเนี่ยก็เคยทำงานแต่ร้านอาหาร ฉันก็เลยมาสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟอะค่ะ คุณลุงคะ ฉันขอร้องนะคะ ช่วยฉันหน่อยนะคะ คือฉันจำเป็นจริงๆอะค่ะ นะคะ ที่ผ่านมาฉันขอโทษนะคะ ฉันขอร้องนะคะ ช่วยฉันหน่อยนะคะ
ช่างมันเถอะค่ะ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยฉันลืมมันไปหมดแล้วค่ะ ฉันว่ามันดีซะอีกนะคะ มันเป็นแรงผลักดันให้ฉันอ่ะ มีทุกวันนี้ได้อ่ะ
เออคุณลุงครับ พอดีว่าคุณอายเนี่ย ลูกเขาไม่สบายต้องผ่าตัดนะครับ เลยจะขอลางานเป็นเวลา1 เดือน แล้วก็จะขอเบิกเงินล่วงหน้าจากทางร้าน100,000 บาทครับ คุณว่าไงครับ
ฉันขอร้องนะคะ ช่วยฉันเถอะนะคะ ลูกฉันต้องแย่แน่ๆเลยอะนะคะ
เห็นไหมล่ะคะคุณอาย คนเราเนี่ย มันก็ต้องมีขึ้นมีลงบ้าง ชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่นอนหรอกค่ะคุณอาย ทีนี้คุณอายคุณรู้หรือยังคะว่า ต้นทุนชีวิตคนเราอ่ะมันไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะคุณอาย อยู่ที่เราอ่ะจะได้รับโอกาสหรือว่าให้โอกาสเขาหรือเปล่า ฉันถามคุณตรงๆนะคะคุณอาย คุณทำกับฉันขนาดนี้ ถ้าคุณเป็นฉัน คุณจะให้ฉันลาไหม
ให้ลาค่ะ
ก็แสดงว่าคุณเข้าใจแล้วใช่ไหมคะคุณอาย
ค่ะ
คุณแป๊ะคะ
ครับ
เดี๋ยวคุณแป๊ะเนี่ยทำใบลาให้คุณอาย1 เดือนนะ แล้วก็พาคุณอายไปฝ่ายการเงิน เบิกเงินส่วน100,000 บาทให้คุณอายนะคะ บอกว่าเป็นโบนัสจากฉัน
ได้ครับ
คุณอายคะ เงิน100,000 บาทเนี่ย ฉันให้คุณถือว่าฉันช่วยเหลือลูกคุณแล้วกันนะคะ
ฉัน ขอบคุณมากเลยนะคะ
เออ ลุกขึ้นมาเถอะครับ
เดี๋ยวคุณแป๊บพาคุณอายไปฝ่ายการเงินได้เลย
ได้ครับเชิญครับคุณนาย
คุณลุงครับ คุณไม่โกรธเขาเหรอครับเขาทำคุณขนาดเนี้ยแล้วคุณยังไม่ช่วยเขาอีกอะ
ลุงก็โกรธนะคะ แต่ถ้าลุงไม่ช่วยเขามัวแต่โกรธแต่แค้นแบบเนี้ย ฉันก็คงไม่ต่างจากเขาหรอกเบน ถ้าเรามีโอกาสได้ช่วยใครสักคนเนี่ย เราก็ควรช่วยคนที่เขาลำบากจริงๆ
อ้าวนี่เธอ แม่บ้านคนใหม่เหรอ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ใช่ค่ะ ฉันเป็นแม่บ้านคนใหม่พอดีมาแทนแม่บ้านคนเก่าอะค่ะ
อืมงั้นก็ดีเลย งั้นเธอแม่บ้านขึ้นไปทำความสะอาดชั้นสองให้หน่อยนะ โต๊ะทำงานฉันรกมาก
เออ แล้วก็อย่าลืมชงกาแฟดำไปให้ฉันที่โต๊ะทำงานด้วยนะ
เป็นแม่บ้านต้องชงกาแฟด้วยเหรอคะ ถ้าพวกคุณสองคนรีบก็ไปชงกินกันเองก่อนได้เลยนะคะ
อ้าว นี่มันเป็นหน้าที่ของแม่บ้านอยู่แล้วนะ ป้าแม่บ้านคนเก่าเนี่ย ไม่ได้พูดแบบนี้นะ ใช้อะไรก็ทำทุกอย่าง พูดแบบนี้เธออยากตกงานหรือไง
ไม่ค่ะ
ไปทำงานกัน
อย่าลืมล่ะ
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วค่ะคุณโบ
ขอบคุณค่ะป้า
แม่บ้านคนนี้สวยนะคะ ไม่น่ามาเป็นแม่บ้านเลยนะคะ
หน้าตาดีก็เท่านั้นแหละป้า
อืม
แต่เป็นแม่บ้าน ใครเขาจะมาชอบเสียเกรดหมด มันต้องหน้าตาดีมีตำแหน่ง เป็นฝ่ายบัญชีด้วย นู่นป้าแฟนฉันมาแล้ว มันต้องให้ได้แบบนี้สิ
อ้าวอ้าวอ้าว กำลังนินทาผมอยู่เหรอครับคุณโบ
เปล่าค่ะฉันก็พูดถึงแม่บ้านคนที่เราเจอเมื่อเช้านี่ไง
<sighs> มันก็แค่เรื่องของแม่บ้านน่ะ ผมว่าคุณอย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจอะไรเลยดีกว่า ไร้สาระ ไป
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ เดี๋ยวไปก่อนนะ
คิดจะอ่อยท่านประธานสินะ เป็นแม่บ้านไม่เจียมตัว เอาเวลาไปอ่อยผู้ชาย ไม่ทำหรองานอะ เสร็จแล้วก็ไปชงกาแฟมาให้ฉันด้วยนะ
เออดิฉันไม่คิดแบบคุณหรอกนะคะ อ่ะอีกอย่าง งานชงกาแฟง่ายแค่เนี้ย ทำไมคุณไม่ไปชงเองล่ะคะ
นั่นมันก็ไม่ใช่หน้าที่ฉัน ไม่งั้นจะมีแม่บ้านไว้ทำไม ปากดีนักนะ อยากเจอดีเหรอ
อ้าว เรียกผมมาด่วนอ่ะมีอะไรเหรอครับคุณโบ
ก็เย็นแม่บ้านน่ะสิ ฉันใช้ให้ไปชงกาแฟให้อันเนี้ย ทำมาเป็นเถียงฉัน คุณรู้ไหม ฉันเห็นมากับตาเลยนะ ว่ามันอยู่ในห้อง2 ต่อ 2กับท่านประธานน่ะ
จริงเหรอคะคุณโบ แม่บ้าน กับท่านประธานหนุ่มอะ ป้าว่าถ้าแบบนี้มันไม่ธรรมดาแน่ๆนะคะ แล้วท่านประธานอะเล่นด้วยเหรอคะ
ขนาดกับฉันใช้อะไรกับมัน มันยังไม่อยากจะทำเลย นี่ฉันไม่อยากจะคิดเลยนะ ถ้ามันอ่อยท่านประธานสำเร็จ มันจะขนาดไหน
เอานะ ผมว่าคุณอย่าคิดมากเลยดีกว่า อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะนะ ปล่อยวางอะ
ทำเป็นพูดดี ที่แท้ก็หวังจับท่านประธาน
คุณหมายความว่าไงคุณโบ
ก็หมายความอย่างที่พูดแหละค่ะ นั่งจับมือถือแขนขนาดนี้ จะให้หมายความว่ายังไงคะ
ทำไมล่ะ ผมจะจับมือถือแขนแฟนผมไม่ได้ คนที่ทำงานแม่บ้านเนี่ย เป็นแฟนผมเอง แล้วเขาจะมาทำตำแหน่งเลขาของที่นี่ จะจัดระบบใหม่ทั้งหมด
ฉันก็แค่อยากรู้น่ะ ว่าทำไมแม่บ้านที่นี่ถึงลาออกบ่อยจัง แถมตอนลาออกนะ ยังเขียนด้วยว่างานหนัก <laughs> แต่ว่าคราวนี้ฉันรู้แล้วล่ะ ก็เป็นเพราะว่าพวกคุณใช้งานเขาหนักเกินจริงไง ไอ้พวกโต๊ะทำงานชงกาแฟ หรือว่าซื้อของอะไรพวกเนี้ย ทำไมคุณทำเองไม่ได้คะ แต่เห็นเอาเวลาไปนั่งนินทาคนอื่น <laughs> ต่อไปนี้ฉันจะมาบริหารที่นี่ แล้วฉันจะให้พวกคุณ ทำทุกอย่างเองทั้งหมด ห้ามเรียกใช้แม่บ้าน
ว่าไงคุณโบ คุณทำได้ไหม
อ๋อทำได้ค่ะ โบต้องขอโทษจริงๆนะคะที่เข้าใจผิด
เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ย พวกคุณหัดทำกันเองบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าคุณมัวแต่รอใช้แต่แม่บ้านอ่ะ มันคงไม่ทันหรอกค่ะ หัดนึกถึงใจเขาใจเราบ้างนะคะ ไปกันเถอะค่ะคุณ เสียเวลา